สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบสองตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบสองตัวบนนะคะ อาจารย์จะใช้สูตรเงินไหลมานะคะ มาปะทะกับชุดมาตรฐานนะคะ ลองดูนะคะ เพื่อจะทำให้ เอฟ ซี ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ เงินไหลมานะคะ เอามาปะทะกับชุดมาตรฐาน มีด้วยกันทั้งหมด สองสูตรนี้นะคะ มาปะทะกันแล้วเราก็จะมา ดูที่ช่องออกนะคะ แล้วก็ช่องชน อาจารย์จะเริ่มทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก ห้าศูนย์สาม นะคะ เราลองมาเช็คตัวเลขด้วยกันนะคะ อาจารย์ก็เคยสอนสูตรเหล่านี้ไปแล้วนะคะ งวดแรกเนาะจะมี เอ่อเงินไหลมาจะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ คือ สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด อันนี้ก็เป็นสูตรเก่านะคะ เรามาปะทะกับชุดมาตรฐานก็คือ สอง สาม สี่ และบวกสี่นะเป็น แปด เก้า ศูนย์ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกตัวนะออกมาที่ ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ สาม ตรงนี้เราต้องการ ศูนย์ สาม เราลองดูนะ เอาสูตรที่สองนะคะ เอามาตรฐานเป็นหลัก จะมีเลขสองนะ มีเลขสองตัวที่หนึ่ง แล้วก็เลขสามตัวที่สอง เลขสี่ไม่มีนะคะ เลขแปดไม่มี เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ อ่า มีทั้งหมดอยู่สี่ตัว แล้วก็จะได้ อ่า ศูนย์ สาม นะคะ อันนี้หกตัวก็เยอะนะคะ เจ็ดตัวก็ถือว่าเยอะ ถ้าเราเอามาปะทะกันมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นเนาะ แต่ว่าทั้งสองสูตรต้องพร้อมใจกันเดินนะคะ เราก็ไม่ทราบว่าสูตรไหนมันจะพร้อมใจกันเดิน เพราะฉะนั้นเราก็ลองทำดูเผื่อมีตัวเลขที่เราชอบนะคะ ต่อไปงวดที่สอง งวดที่สอง เราต้องการสามหกนะคะ ก็ดูตัวแรกเลยเลขหก หกมีนะคะ ตั้งไว้ก่อน เจ็ดมี แปดไม่มีนะคะ สองมี แล้วก็สามมี อ่า เราได้สี่ตัวเลือกสองตัวนะคะ เอาสูตรนี้เป็นหลักตลอดนะคะ ออกมาที่สามสามหก หัวท้ายเลยนะคะ สามหก อันนี้ก็คือสามหก แล้วก็สามหก ไล่ไปเรื่อยๆเนาะ อาจารย์ก็ทำมาให้แบบดูง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปงวดที่สาม อาจารย์ดูตัวแรกเลขสามมีนะคะ เลขสี่มี เลขห้ามี มีหลายตัวเนาะ เลขเก้าไม่มีค่ะ แล้วก็ศูนย์หนึ่ง อันนี้ลดหย่อนไปแค่ตัวเดียวนะคะ หายไปสูตรละตัว ออกมาสี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง เราต้องการแค่สี่หนึ่งนะคะ สี่หนึ่ง อันนี้อะไรสามสามหก อันนี้ไม่มีเนาะ เอาสอง เอาสองตัวก่อนนะคะขยับขึ้นไปนะคะ เป็นงวดที่สี่ ศูนย์ ไม่มีหนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด อ่า อ่า เหลือสี่ตัวนะคะ หก เจ็ด เราต้องการหก เจ็ด หก เจ็ด แล้วตรงนี้หก ก็เจ็ด นี่ค่ะ เหลืออยู่สี่ตัว เอาไว้ลุ้นนะคะเรามางวดที่ห้า หก ตัวแรกเลยเนาะ อ้าว ไม่ได้นะ เอาต้องเอาฝั่งนี้ก่อนนะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด อ่า นี่ห้าตัว ศูนย์หกนะหกศูนย์หก เราก็เลือกเฉพาะศูนย์หกนะคะ สี่ ผ่านห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง อ้าว สี่ตัว หกสอง นี่เลย หกหกสองนะ อ้าว แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก อ้าว มีอยู่แค่สี่ตัวนะคะ หกหกห้า ใกล้ๆกันนี่เลย หกห้า อืม แบบนี้ อ่า เหลือ ดูซิว่าจะเหลือน้อยสุดกี่ตัวเนาะ ประมาณนี้ ต่อไปงวดที่แปด ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม อ้าว นี่ก็ห้าตัว เหลือน้อยลงไปตัวหนึ่ง หกสอง โอ้ย ขอให้เดินเนาะ มันจะได้ง่ายขึ้น เสี่ยงโชคก็มีถูกกับไม่ถูกนะคะ ถ้าไม่เสี่ยงก็คือไม่ถูกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะ แต่ถ้าเสี่ยงก็เสียเงิน หรือว่าถ้าถูกก็ได้เงินแบบนี้นะคะ ก็ วัดกันเองนะคะ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้น แปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก อ้าว มีสี่ตัวนะคะ อันนี้เป็นเบิ้ลเนาะ สี่ สี่ เอาตัวเดียวเลยนะคะ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ งวดนี้อาจารย์ว่าไม่เบิ้ลท้ายนะ น่าจะเป็นเลขอิสระนะคะ คู่ท้ายนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด อ้าว เจอแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเหลือน้อยตัว หนึ่ง สอง หก ไม่มีนะ เจ็ด ไม่มี แปด เนี่ย เหลือสามตัว งวดแรกเลยค่ะ งวดที่สิบ เหลือน้อยตัวคือเหลือสามตัวนะคะ ออกมาสองหนึ่ง แบบนี้เลย งวดที่เราจะใช้จะ มีสามตัวสี่ตัวหรือห้าตัวนะเนาะคงจะไม่ใช่หกตัวนะ ต่อไปงวดที่สิบเอ็ด สาม สี่ห้าเลย สามสี่ห้า เก้า ศูนย์หนึ่ง อ้าวแบบนี้เลยเนาะ เหลืออยู่ห้าตัวนะออกสี่สามอ้าวทึบๆอยู่แถวๆนี้แล้วสี่สามสี่สาม ยังไม่ถึงวันที่กองสลากประกาศอาจารย์มีสูตรไหนดีๆก็จะแบ่งปันลงให้ชมนะคะ จนกว่ากองสลากจะประกาศแล้วก็สรุป โค้งสุดท้ายทั้งบนและล่างก็วางไปให้หมดแล้วนะคะ หก หกเจ็ดแปด สามตัวเลยหกเจ็ดแปดต่อมาก็สองไม่มีสามสี่อันนี้ได้ห้าตัว โอ้ได้เยอะนะท้ายๆเริ่มเยอะแล้วนะคะท่านผู้ชมหก หกสาม หกสาม หกสามโอ้โห เป็นไงเนาะตื่นเต้น ต่อมาฮะงวดที่สิบสาม อาจารย์ก็แบ่งปันนะคะ เลขเด็ดนะคะเลขเด็ดเลขดังนะคะจาก การเสี่ยงโชคนะคะที่อยู่ในช่อง YouTube ค่ะเท่านั้นนะคะ ต่อมาสองศูนย์เก้า แปด เก้าศูนย์ สี่ห้าหกอ้าว ใช่ไหมเนี่ย แปดไม่มีเก้า ศูนย์ สี่ไม่มีห้าไม่มีหกโอ้นี่สามตัวนะคะท่านผู้ชมเป็นงวดที่สอง สองงวดแล้วนะที่ได้น้อยตัวนะคะ ออกมาที่สองศูนย์เก้า ก็ได้ศูนย์เก้านะศูนย์เก้า อันนี้ก็ศูนย์เก้าอ้าว สูตรครบนะส่วนใหญ่ช่องอาจารย์จะชอบนะคะ ชอบแนวทางของครบบนครบล่างอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมางวดที่ สิบสี่นะคะ ตัวตัวนี้เลยหนึ่ง สอง สาม ใส่ไปเลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขเก้าอ้าวงวดที่สิบสี่มีอยู่สี่ตัวนะคะ เราต้องการเจ็ดเก้า อ้าวสองสูตรนี้พร้อมใจกันเข้าสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะสองตัวบนนะเรียกอย่างนี้ แบบนี้เลยเจ็ดเก้า ต่อไปงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้ว ศูนย์ตัวแรกเลยเนาะ หนึ่งตัวที่สองสองไม่มีหกไม่มีเจ็ด แล้วก็แปดอ่ามีอยู่สี่ตัวนะคะท่านผู้ชมแต่เป็นการเบิ้ลนะศูนย์ศูนย์ นี่แหละงวดนี้จะเบิ้ลหรือไม่นะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ลองเล็งๆดูจากสูตรแล้วไม่น่าเบิ้ลเนาะ หรือใครจะเบิ้ลก็ลองเบิ้ลไว้นะว่ามีเลขอยู่กี่ตัวก็เอาตัวนั้นน่ะแหละไปเบิ้ล มีสี่ตัวก็เบิ้ลสี่คู่เลย แบบนี้นะคะเดี๋ยวเช็คดูก่อนนะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นตัวอย่างนะงวดที่สิบหกนะคะ งวดที่สิบหกตัวแรกเลยเลขหนึ่งเอาตัวนี้เป็นหลักเนาะหนึ่งสองอ่ามีสองตัวแล้วหนึ่งสอง สาม เจ็ด แปด โหท่านผู้ชมไม่เยอะนะประมาณนี้เนาะ ประมาณที่เราชอบพอดีเลยนะคะสี่ตัวเนาะ แล้วถ้าเกิด ตัวที่เลขเจ็ดนะคะแล้วแต่ท่านเลยเนาะแล้วก็ลองจับดูนะคะอาจารย์ก็จะ หัวอาจารย์ว่ามีหนึ่งแปด หนึ่งแปดหน้ามาแน่เลยเนาะ สวยเนาะ เราทำสูตรอื่นๆก็ได้เลขนี้นะคะ เลขหนึ่งเลขแปดนี่ก็สรุปว่าเลขศูนย์ไม่น่าจะมีอยู่ที่บนแล้วนะท่านผู้ชมถ้ามาอาจจะเป็นหลักร้อยเดี๋ยวอาจารย์จะลองไปเช็คล็อกดู อยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบเนาะเดี๋ยวหาก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจับก่อนนะ จับมันจะมีเลขอยู่ทั้งหมด สี่ตัวใช่ไหม จับสี่ตัวมันก็จับแบบหนึ่งสองมันมีใช่ไหม เอาจับหมดเลยนะหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็ขึ้นมาทัดใหม่ดีกว่าเดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นตารางได้นะสองเจ็ด แล้วก็สองแปด แล้วก็เจ็ดแปด อ่าท่านผู้ชมแบบนี้เลยเนาะ หนึ่งสองต่ำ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 คู่กันนี้อาจารย์ก็ว่าไม่สวยนะถ้าต่ำต่ำคู่กัน อ่าหนึ่งเจ็ดถ้าเอาอยู่นะเจ็ดก็มี เลขที่ถ้าทำออกมาแล้วพอชอบชอบอยู่นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมชอบตัวไหนแบ่งอาจารย์แบ่งโซนให้ก่อน อ่ะแบ่งแบบนี้เลยเนาะ อ่ะเผื่อใครชอบนะคนเราชอบไม่เหมือนกัน อาจารย์ก็ใจเย็นแล้วนะเนี่ย แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะทำไปเรื่อยๆนะคะ บางท่านอาจตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะ ไม่มีใครทราบว่ามันจะออกเลขอะไร เลขที่ท่านตัดสินใจอาจจะถูกก็เป็นได้นะ ใครจะไปทราบเนาะ นี่แหละค่ะ อันนี้ถ้าตัวอาจารย์เองเนาะจะชอบ ถ้าเป็นถ้าเป็นเลขท้ายใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์ดูแต้มให้ แต้มรวมเนาะ แต้มสามไม่มีนะคะ เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้แต้มสามนะ แต้มสามไม่ได้แต้มนะคะ หนึ่งเจ็ดเป็นแต้มแปด ตัวนี้ได้แต้มนะ แต่ว่าอาจารย์ไม่ชอบเลขเจ็ดนะ แล้วหนึ่งแปดแต้มเก้ามีแต้มอยู่นะคะ อันนี้ก็ชอบอยู่นะที่มีที่ไม่มีเลขเจ็ดนะ สองเจ็ดนะ แต้มเก้า ตัวนี้นะเลขแต้มเก้า อันนี้ได้แต้มนะคะ มีแต้มเก้า สองแปดแต้มศูนย์นะ แต้มศูนย์มีแต้มนะคะ แล้วก็เจ็ดกับแปดเป็นสิบห้าเนาะ ได้แต้มนะคะ อ่า อันไหนได้แต้มอาจารย์จะใส่ไว้ว่าได้แต้ม แต่ตัวที่ชอบนะคะ ถ้าอันไหนที่ติดเลขแปดเนาะอาจารย์จะชอบ ชอบตัวนี้นะคะ ชอบหนึ่งแปด ชอบ เดี๋ยวอาจารย์ดูคู่ สิบหน่วย ชอบชอบชุดนี้เนาะ กับสำรองนะคะ ชุดนี้ หนึ่งแปดกับสองแปดนะ ที่อาจารย์ชอบ เออสองชุดนี้นะคะ หนึ่งแปดกับสองแปด เดี๋ยวอาจารย์จะจับให้นะคะ อาจารย์จับ เออ เดี๋ยวดูก่อน ล็อก ขอล็อกเลยเนาะ ถ้าหนึ่งแปดมานะคะท่านผู้ชม หนึ่งแปดก็จะมี สี่ชุดใช่ไหม เขียนไว้ก่อน หนึ่งแปดนะคะ ก็มีศูนย์ที่เล่นได้นะ ศูนย์แปด เอาเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ อาจารย์ชอบเอา ตัวมากๆไว้ ข้างบนเป็นแปดหนึ่งนะคะ ขอเป็นแปดหนึ่ง เป็นศูนย์แปดหนึ่งแล้วกัน อ่ะ สามตัวนะ หรือว่าเป็นเบิ้ลนะคะ หนึ่งแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง อ้าว มีอยู่ทั้งหมดนี้ ถ้าใครชอบเลขแปดหนึ่งนะคะ นี้เลย อาจารย์ทำหลักสิบนะคะได้มาแนวทางของเลขแปดและหลักหน่วยเป็นเลขต่ำๆนะคะก็คือเลข เลขหนึ่งเลขสองอะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อาจารย์อาจารย์ชอบชุดนี้จะเขียนให้แค่ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ คิดว่าน่าจะ เป็นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม มีสูตรสิบหน่วย สิบหน่วยบนเดินดีนะ แบบสองตัว ระยะยาว อาจารย์มีคำนวณสูตรไว้เนาะแต่ว่าไม่ได้วางให้ เอฟ ซี ชมกันก็ตามนี้เลย มันจะมีแนวทางของเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ถ้าจับสามตัวก็ ที่เราเรียนกันมาก็ ถ้าเผื่อคู่โต๊ดคู่ศูนย์มาก็ศูนย์แปดหนึ่งอันนี้ เป็นตัวกลับของทะเบียนบ้านเลขที่อาจารย์เลยนะแล้วก็มี หลักร้อยที่เป็นเลขสามนะสามแปดหนึ่ง ตัวไม่มาก็เลขห้านี้ก็ดังอยู่นะสำหรับงวดนี้นะห้าแปดหนึ่งก็สวยค่ะท่านผู้ชม เออเพื่อเพื่อดับเอาไม่อยู่นะเพราะเพราะเลขห้านี้มันมีเข้ามีหลุดนะมีแต่ตัวตัวที่ยังไม่หลุดเลยคือเลขเจ็ดนะเลขห้านี่ก็ใช้ได้อยู่ เก้าแปดหนึ่งแล้วก็หลักร้อยมีสี่นะสี่แปดหนึ่ง อ่ะประมาณนี้นอกนั้นก็ เด่นๆอยู่สามชุดนะ หนึ่งแปดหนึ่งนะสำรองนะแล้วก็เก้าอาจารย์ยังไม่เจอในหลักร้อยของอาจารย์นะแล้วก็ห้าก็ ถ้าใครจะเสี่ยงก็ได้อยู่มีทั้งหมด หกชุดนี้นะคะอาจารย์คัดไว้ศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่งจากที่เจอในตัวเลขที่เราเคยทำได้นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้แคปไว้นะคะ ค่ะอาจารย์ก็จะคำนวณ สูตรที่คำนวณแล้วก็จะค่อยๆวางให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกนะจนกว่ากองสลากจะประกาศเนาะเดี๋ยวมีสูตรอะไรดีๆอาจารย์จะวางให้อีกนะคะ คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ